เค พร้อมไหม แป๊บนึงนะโอเคพร้อมนะ ไปกันไปกัน ก่อนอื่นเลยค่ะอยาก โอเคก่อนอื่นอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของโครงการสักนิดนึงค่ะ
เอ่อโครงการนี้ก็เป็นที่มามาจากการที่ เกิด คณะอนุกรรมการ เอ่อด้านภาพยนตร์ใน เอ่ออุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะครับ เอ่อก็เราตั้งใจที่จะทำให้เกิดพื้นที่จัดฉายหนังที่มีความหลากหลาย มีโอกาส ให้กับหนัง ที่เป็นหนังอิสระ หนังที่มีความหลากหลายในตลาดที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ฉายในโรงปกติทั่วไปเนี่ยได้ มีที่ทางของตัวเอง เราก็เลยเป็นที่ที่มาของการที่จัดฉายไอ้จัดโครงการเพื่อให้เกิดห้าพื้นที่ในการจัดฉายหนังเหล่านี้
อืมอย่างสามสิบเรื่องเราคัดมาจากอะไรครับผม
เอ่อสามสิบเรื่องที่ เลือกมาเพื่อจัด เข้ามาอยู่ในโครงการที่จะทำให้ห้าพื้นที่ได้เอามาจัดฉายเนี่ยก็จะคัดเลือกจากหนังที่เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จในอดีต เพื่อให้เราได้เห็นว่ามันมันมีหนังที่สำคัญสำคัญในในในประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์ไทยนะครับสองก็คือหนังอิสระของไทย ซึ่งหนังเหล่านี้จริงๆแล้ว มีคุณค่าในแง่ของศิลปะมากๆ แต่ว่า มีโอกาสน้อยมากในการที่คนทั่วๆไป ในหลายๆพื้นที่เนี่ยจะมีโอกาสได้สัมผัสหนังเหล่านี้ แล้วก็สามก็คือหนังสำคัญที่เป็นหนังในเชิงศิลปะของต่างประเทศ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนัง มีคุณค่าในเชิงศิลปะในคุณค่าในเชิง สังคมบอกเล่าประวัติศาสตร์ทางภาพยนตร์ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นหนังอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะคัดเลือกมาให้กับห้าพื้นที่ได้เอาไปจัดฉาย เพื่อให้คนดูในแต่ละพื้นที่เนี่ยได้สัมผัสถึง คุณค่าที่มันมีอยู่ในภาพยนตร์ที่ แตกต่างไปจากที่เขาเคยได้พบสัมผัสมาก่อน
อย่างจำนวนห้าพื้นที่ที่เราจะทำการจัดฉายอะค่ะก็คือจะจัดฉายครบทั้งสามสิบเรื่องหรือว่ากระจายกันไปในแต่ละจุดอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีหนังพื้นฐานให้ทั้งหมดสามสิบเรื่องนี้แหละครับแต่ว่าถ้าทั้งหมด ในห้าพื้นที่เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มที่สนใจดูหนังในพื้นที่ของเขาเนี่ย เขาสนใจหนังแบบไหน ในแต่ละพื้นที่สามารถที่จะเอาหนังเหล่านั้นมาเติมได้หรือเป็นผลงานของน้องๆในพื้นที่ที่อยู่ในใกล้ๆกับโรงไมโครซีนีมาต้องการที่จะเอาผลงานตัวเองมาจัดแสดงให้คนได้มีโอกาสได้ดู ก็ผมก็คิดว่าหนังเหล่านี้มันสามารถมาเติมให้ ให้แต่ละที่มี เอกลักษณ์ของตัวเองในการที่จะนำเสนอเอ่อพื้นที่ฉายหนังของแต่ละพื้นที่เนี่ยเอ่อให้คนดูเขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของโรงหนังเขาเขาเขาเป็นเอ่อโรงหนังเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เขาอยู่ด้วย
อืมอืมความคาดหวังสำหรับคนที่มาดูแล้วอยากให้เขาได้อะไรกลับไปครับผม
เอ่อมีมีอย่างหนึ่งนะที่เราพบเนี่ยก็คือว่า แต่ละคนเนี่ยมีความคาดหวัง มีความต้องการไม่เหมือนกัน กลุ่มคนผู้สูงอายุ จำนวนไม่น้อยที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยก็ต้องการจะเสพ งานที่มัน ที่เขาเคยสัมผัสในอดีตเออเขาเคยชื่นชอบและเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหนังเหล่านั้นอีก หนังเหล่านี้ก็เราคิดว่าก็จะตอบสนองกับคนกลุ่มนี้ หนังกลุ่มที่สองคือหนังที่เป็นหนังไทยที่ว่าเป็นหนังอิสระและก็มีคุณค่าในเชิงศิลปะเนี่ยเราก็อยากจะให้คนใน พื้นที่ในแต่ละ Micro Cinema เนี่ยสามารถที่จะ นำเสนอหนังเหล่านั้นให้กับคนดูขณะเดียวกันเราอาจจะออกแบบกระบวนการที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของกระบวนการการผลิตในแง่ของวิธีคิดในการทำงานหนังเหล่านั้นออกมา และออกมาเป็นตัวหนังแล้วเนี่ย ในแง่ที่เราอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าหนังมันไม่ได้ฉายโดยทั่วไป ในตลาดต่างประเทศหนังเหล่านี้ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้าง ก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้ถ้าเป็นเด็กเยาวชนที่ได้ดูเออเขามีเขามีเขามีมุมมองที่จะเห็นว่าถ้าหากเขาเป็นคนทำหนังเนี่ยเออเขาอาจจะไม่ ไม่ได้ต้องการหนังที่ ตอบสนองในเรื่องของตลาดอย่างเดียวมันอาจจะมีตลาดอื่นที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนแต่ว่ามันมันเปิดรับมากในในระดับนานาชาติครับแล้วอย่างที่สามก็คือหนังจากต่างประเทศที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือทำให้เราได้เห็นว่าเออวิธีการเล่าเนี่ยมัน
อ่าความหลากหลาย
มันไปสุดขอบได้ขนาดไหนได้บ้างที่เขาทำทำกันอยู่ในในโลกและเราเองก็อาจจะสามารถลอง ดันหนังของตัวเองในที่อยากจะเล่าเนี่ยลองไปสุดขอบที่สุดสุดขอบได้แค่ไหนแล้วมันจะยังคงพูดคุยสื่อสารกับคนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องการทดลอง ทดลองดูแล้วก็เพื่อจะเอามาเอามาลองทำดูได้
อย่างในแง่ของกิจกรรมมันจะสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่าให้คนที่เป็นผู้กำกับผู้จัดอะไรเงี้ยต่อยอดในอาชีพตัวเองยังไงบ้างในมุมมองของวงการสารภาพยนตร์ครับ
เอาอย่างแรกเลยคือการได้เห็นมากๆการเห็นมากๆเป็นเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะประเภทไหนเราได้มีโอกาสได้เห็นงานมากๆเราก็รู้ว่า ศิลปินแต่ละคนคนทำงานหนังแต่ละคนมีวิธีคิดมีวิธีการทำงานแล้วก็ พยายามที่จะขยับขับเคลื่อนวิธีคิดของตัวเองสอดคล้องไปกับศิลปะการเล่าเรื่องนี้ได้อย่างไรนะฮะแล้วก็ในแง่ของคนทำหนังถ้าหากว่ามีโอกาสลง Micro Cinema เหล่านี้ได้เปิดรับหนังเหล่านั้นเข้ามาเนี่ย จำนวนไม่น้อยที่เราเคยจัดก่อนกันก่อนหน้านี้นะเพราะคนทำหนังเองก็ได้มีโอกาสได้ไปเจอคนดูของตัวเองได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนถ้าเด็กที่อยากทำหนังก็ ก็ได้ได้เห็นว่าคนทำหนังเนี่ยเขามีวิถีมีหนทางของตัวเองยังไง ในแง่ของคนที่ต้องการเสพหนังก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีหนังแบบอื่นๆอีกที่เขาสามารถดูแล้วมีความสุขกับมันได้
ให้ตัวแทนหนึ่งคนนะครับที่เป็นไมโครใช่ไหมครับผม
ครับครับ
เอาคนไหนก็ได้ครับผม
อ่ะ เนี่ยนะคุณเนี่ยใกล้ๆ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับกับกิจกรรมนี้ที่มันจะต้องไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยในฐานะตัวแทน
ก็จริงๆก็แต่ละคนก็ background ต่างกันนะฮะก็จริงๆก็รู้สึกสนใจมากเพราะว่าบางพื้นที่ก็ไม่ได้มี space เออไม่มีพื้นที่ฉายหนังเรารู้สึกว่าก็เปิดโอกาสให้คนในพื้นที่ได้ดูหนังที่แตกต่างออกไปแล้วก็เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้ทุกคนมาเจอกันครับผมรู้สึกว่าการดูหนังมันไม่จำเป็นต้องเป็นโรงหนังในห้างหรือมันเป็นมันสามารถมีทางเลือกอะไรบ้างครับเรารู้สึกว่ามันเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่ถาวรขึ้นมาครับผม
อารมณ์มันต่างไหมครับกับโรงเล็กกับจอใหญ่ในห้าง
แน่นอนว่าว่าต่างอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าจริงๆผมว่ามันเริ่มจากการมีโอกาสได้ดูอะไรที่แตกต่างเพราะบางทีรู้สึกว่าเอ้ยอยากไปดูแต่ต้องเดินทางไปไกลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับบางพื้นที่รู้สึกว่ามันมันหลายกิโลเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยการที่มีพื้นที่ตรงนั้นที่มันดูหนังได้ที่มันไม่ใช่แค่หน้าจอคอมไม่ได้จอทีวีในบ้านผมว่ามันก็แตกต่างออกไปแล้วครับ
ขออีกท่านหนึ่งครับที่เป็นเจ้าของ คนไหน อ่ะ อยากให้เชิญชวนคนมาดูว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไง Micro Cinema
จริงๆก็ ก็เหมือนไปดูหนังทั่วไปเลยครับแต่ว่าก็ อาจจะ เพิ่มทางเลือกแล้วก็เนื้อหามากขึ้นอาจจะไม่อาจจะต้องใช้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนิดนึงแต่ว่าเชื่อว่าการดูหนังครับมันก็สร้างอะไรให้มากกว่า แบบความบันเทิงอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องการพูดคุยกันสังคมเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตอย่างเงี้ยครับเรื่อง อ่ารากฐานของสังคมบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยกับตัวเรื่องของหนังที่ อาจจะมากขึ้นจากในโรงใหญ่ๆนะครับ
สุดท้ายแล้ว
จริงๆจริงๆที่ที่นี่เขาเขาเคยจัดมาก่อนแล้วลองให้เขาเล่าให้ฟังดูก็ดี คุณ
อ่ะเป็นไง feedback ที่ผ่านมาครับ
เล่าเรื่องที่เอา After Sun มาฉายอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ ตอน After Sun ก็ปกติอะครับที่ผมผมเป็นตัวแทนจากตรังเลยครับ After Sun ตอนนั้น หนัง ตัวหนังเนี่ยค่อนข้างมีกระแสมากๆแล้วตั้งแต่ในกรุงเทพอะครับทีเนี้ยพอ พอที่ตรังเอาไปฉายเนี่ยก็ ตอนแรกปกติที่โรงครับจะประมาณสามสิบที่แต่ว่าวันนั้นนะครับคือมันล้นทะลักไปเลยแบบว่า บันไดที่นั่งได้ที่เห็นจออย่างเงี้ยคนก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราดูหนังกันจบอะครับเราจะมีการ พูดถึงเนื้อหาหรือสิ่งที่มัน relate กับชีวิตเขาอะครับซึ่งตัวหนังในหนังมันพูดถึงความสัมพันธ์ของพ่อลูกเนี้ยก็ ในบทสนทนาหลังจบหนังก็ค่อนข้าง <laughs> เป็นซีนอารมณ์พอสมควรเหมือนกันก็เลยได้แลกเปลี่ยนบางอย่างอาจจะไม่ใช่เนื้อหาในหนังก็ได้ครับอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายท่านนายกฝากกิจกรรมแล้วก็ให้ถ้าคนอยากไปรู้ว่าโปรแกรมหนังฉายที่ไหนต้องไปดูติดตามได้ที่ไหนบ้าง
กิจกรรมของ Micro Cinema นะฮะในระหว่างนี้จะเป็นการปรับปรุงพื้นที่เพื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ Micro Cinema ที่ตรังเนี่ยก็อย่างที่เราบอกให้ให้ที่ที่เขาถ่ายทอดให้ฟังนะก็คือว่า เขาจัดฉายเนี่ยมันมันไม่สามารถรองรับคนได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเราปรับปรุงพื้นที่เนี่ยก็คือปรับปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้มันเป็นการ ได้ดูหนังกันอย่างเป็นกิจลักษณะ แล้วก็ดูหนังกันอย่างมีความปลอดภัยด้วยในในเรื่องของโรงหนังขนาดเล็กนะครับ เอ่อเมื่อทำโรงเสร็จแล้วเนี่ยจากนั้นก็จะเป็นการที่เราจะไปถ่ายทอด เอ่อเรื่องความเข้าใจในเรื่องของความเป็นอยู่ของการมีอยู่ของ Micro Cinema ในแต่ละพื้นที่อาจจะไปเดินสายคุยกับทางโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะให้ เด็กๆในพื้นที่เนี่ยได้รู้ว่าเขามีโรงหนังเหล่านี้แล้วก็มันมันเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับเขายังไงบ้าง จากนั้นเนี่ยก็จะนำเอาหนังทั้งหมดสามสิบเรื่องเนี่ยเอามาจัดฉาย โดยที่ ในบางโปรแกรมเนี่ยเราอาจจะเติมในเรื่องของ ชุดความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์ เช่นหนังที่ มันอาจจะพูดถึงเรื่อง เทคนิคการเล่าเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพเทคนิคการตัดต่อเราก็จะเอามาให้เติมความรู้ให้กับกลุ่มเยาวชนที่จะเข้ามาดูในแต่ละโปรแกรมด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเริ่ม ตั้งแต่รับจากนี้เป็นต้นไปครับ
โอเคนะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อ๋อส่วน การติดตาม
ตารางฉายหนังหรือว่ามีที่ไหนบ้าง
ตารางฉายหนังต่างๆนะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจของทางสมาคมเองชื่อสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมภาพยนตร์วงเล็บ Micro Cinema นะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยืนชิดๆกันถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
ถ่ายรูปเยอะ